สูตรพาสเจอไรส์นะคะตำยำแกงได้ในขวดเดียวค่ะ
อ่า
นะคะใส่อะไรก็อร่อยไม่ว่าจะเป็นอาหารเหนืออีสานภาคกลางหรืออาหารใต้แทนน้ำบูดูก็อร่อยนะคะ
อืม อืม
ก็เป็นน้ำปลาร้าที่หมักด้วยปลาน้ำจืดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลากระดีปลาซิวปลาสร้อย ด้วยกรรมวิธีของยูมิพลัสค่ะ
อืม
สะอาดแล้วก็ปลอดภัยผสมวิตามินพรีมิกซ์นะคะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนกินแล้วผมไม่ร่วงนะคะค่ะ อย่างนี้วันนี้เราก็ จะมาตำส้มตำให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะว่า
โอ้โห
เราจะใส่
โอ้
เท่าไหร่ใส่
โอ้
ไม่ได้ไลฟ์สดมาเลย
อะไรบ้างทำอะไรได้บ้างนะคะ
โอ้โห
ไม่คืออย่างนี้จริงๆแล้วเรามีแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ
คือในช่วงเนี้ยมันจะเป็นแบบว่า
ให้ไลฟ์สด
ยูมี
อืม
ปลาร้าออนไลน์ อยากจะให้ทุกคนนะคะหยิบมือถือของตัวเองทุกคนเลยนะคะ ก็คือเอามาไลฟ์สด ก็คือวันนี้เรามีแบบเนี่ยค่ะมีภาพ
เอาเลยเอ้ยพี่ไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวน
อยู่ที่รถ
มีกล้องสำหรับยูมีปลาร้า
ะ
ตัวเองเอาเลย
อยากจะให้ทุกคน
ถ่ายรูปไว้
มีไลฟ์สดเป็นของตัวเอง
ถ่ายรูปไว้
นะคะถือโอกาสเนี้ยค่ะ
แล้วก็ไปโพสต์
โอ
คือมันจะได้
อุ้ยโทรศัพท์หนูเป็นบ้า
้
เราจะทำออนไลน์ด้วยยูมีปลาร้าอยากให้ทุกคนแบบออกมา
อะไรไม่รู้ นะ
ไลฟ์สดนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็
อืม โอเคมันพูดละ
จะให้วิทยากรพูดด้วย
อืม
มันเป็นบ้า
นะคะเกี่ยวกับข้อมูลของ น้ำปลาร้า ท่านจะไลฟ์สดแบบว่าเป็นเซลฟี่ก็ได้ค่ะ ให้เห็นหน้าตัวเองก็ได้ หรือจะเป็นแบบว่ากล้องหลังก็ได้ค่ะ ให้เห็น ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เพราะว่าทำไมเราถึงจะให้ทุกท่านเปิดใจด้วยการทำน้ำปลาร้ายูมีออนไลน์
<laughs>
เพราะว่า ปลาร้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย ๆ กับทุกคนทุกบ้าน นะคะ มีใครยังไม่เคยทานไหมคะ
นะ เคย
น้ำปลาร้าของยูมี
เคย
จริงเหรอ
ได้ดมกลิ่นยัง
เคยทานแล้วค่ะ
ค่ะได้ดมกลิ่นหรือยัง
เคยทานแล้ว
ค่ะ
นะคะ
ได้ดมกลิ่น
แล้วก็ความพิเศษของเราก็คือน้ำยูมีปลาร้าเนี่ยค่ะเขาจะมีวิตามินนะคะ มีวิตามินมาก8 ถึง 8 ชนิดเลย
8 ชนิดค่ะ
นะคะมีวิตามินดีด้วย
อืม
เรียกได้ว่าการดื่ม เอ้ย การไม่ใช่ดื่ม
กัน
การรับประทานน้ำปลาร้าเปรียบเสมือน
<laughs>
โทรศัพท์มันไม่อำนวยอ่ะพี่ตะกี้
การดูแลสุขภาพ คือเราได้ทานนะคะ เมื่อสักครู่นี้กลุ่มเมื่อกี้กลุ่มแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขากินแล้วเขาเห็นผลก็คือ ลูกผมมันขึ้นนะคะ มีใครทานแล้วรู้สึกว่า
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ
ขนาดไหนถึงมีลูกผมขึ้น
เมื่อกี้นี้เห็นเขาบอกว่าเขาทานเป็นลังใช่ไหม
โอ
ก็แต่
้
คือเขาทาน
เนื่องจากเขาเป็นคนทางอีสานนะคะปลาร้าก็จะเป็นอาหารหลัก
อ๋อเป็นรางเลย
คือเขาทิ้ง
ใช่ค่ะ
ไอ้ปลาร้าสูตรเดิมๆของเขาเลยก็หันมากินนี่
ตอนนี้นะคะ ทานตอนนี้ทานนานยังคะ
มาประมาณเกือบทุกวัน
อ๋อ ทำเมนูอะไรบ้างคะ
ก็ไปแกงอ่อมไปตำแล้วก็ไป
ออก
ยำไปอะไรได้หมดเนาะ
ยำขนมจีนค่ะ ยำทุกอย่าง นะคะ
ยอ
ก็คือนอกจากที่เราจะได้ทานน้ำปลาร้าอร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ นอกจากเราจะทานแล้วเนี่ยจริงเราได้ผลเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สรรพคุณเขาเพิ่มขึ้นนะคะเราได้ดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือความสะอาดนะคะพาสเจอร์ไรซ์เป็นปลาร้าที่แบบว่าสะอาดพาสเจอร์ไรซ์แล้วก็เวลาทานไปเราจะแบบไม่ปวดท้อง ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับท้องเสียหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเชิญคุณหมอบรรยายนิดนึงนะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ได้ฟังไปแล้วเนาะว่าเราหมักจากปลาน้ำจืดนะคะพวกปลาเล็กๆปลาเล็กปลาน้อยด้วยกรรมวิธีของภูมิพัฒน์นะคะแล้วก็ผสมวิตามิน8ชนิดนะคะเป็นวิตามินรวมพรีมิกซ์ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะวิตามิน B1 B6 B12 ที่ช่วยเรื่องระบบประสาทช่วยสร้างเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงนะคะช่วยทำให้ระบบประสาทเราดีแล้วก็มีแคลเซียม
นี่นะ เอาไอโฟนก็ได้วะ
ก็คือการบำรุงกระดูก เพิ่มวิตามินดีค่ะวิตามินดีก็เป็นตัวนำพาทำให้การดูดซึมของแคลเซียม
รำคาญ อ่าโทรศัพท์อยู่ไหน
ผ่านลำไส้เข้าไปที่กระดูกนะคะก็คือแคลเซียมมีประโยชน์แล้ววิตามินดีก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ
ไอโฟนไม่หายเลย
ก็เกี่ยวกับช่วยเรื่องระบบประสาทนะคะบำรุงสมอง ก็คือกินแค่น้ำปลาร้าเราเหมือนได้ดูแลสุขภาพเลยค่ะ
อืม
แล้วก็คือเรียกได้ว่าทานแล้วอารมณ์ดีใช่ไหม
อืม อ่า
มันเป็นไปหลั่งสารที่ทำให้เรา
คะ
แก้ความเครียดได้ด้วยอย่างน้อย ที่บ้านเราคนที่บ้านเราเครียดใช่ไหมปรุงอาหารด้วยน้ำปลาร้าเลยค่ะเอาไปให้กินเดี๋ยวอารมณ์ดีเลย
อร่อยใช่ไหม
อ่
ใช่
อร่อย
า
อารมณ์ดี
ใช่
การันตี
เพราะอะไรรู้ไหมคะ อารมณ์ดีเพราะอาหารอร่อย
ค่ะ
อ่า
เพราะ
ไม่มีค่ะ
พอ
ไม่
ไม่มี
ทานข้าวไปเนี่ย
ได้ใส่ค่ะไม่ได้ใส่
ก็คือมันเป็นอาหารที่
เพลิน นะคะอารมณ์ดีนะคะ
รสแซ่บ
ถ้าทานอาหารไม่อร่อยก็จะหงุดหงิดทะเลาะกัน
พอ มันมีรสแซ่บแล้วอ่ะร่างกายมันจะหลั่งสารซีโรโทนินนะคะ
นี่คือ ปลาร้าสร้างสุขในครอบครัวปลาร้าสร้างสุข
ก็คือเป็นสารที่ คลายความเครียดก็คือมันจะเป็นตัวที่ว่าหลั่งสาร อารมณ์คลายเครียดออกมานะคะคือเราได้กินของ
ค่ะ
หมายถึงของชอบหรือของแซ่บอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะทำให้อารมณ์ดี
อ่า
สำคัญประหยัดเวลาด้วยนะคะปรุงง่ายไม่ต้องปรุงหลายรอบ
ไม่ต้องใส่ชูผงชูรสด้วยนะคะแล้วก็
ผงชูรสไม่จำเป็นเลยค่ะ
ค่ะน้ำปลาจริงก็ไม่ต้องใส่นะคะแต่แล้วแต่คนชอบเนาะแต่คุณก็คือเวลาทำเองก็คือไม่ใส่
ปกติ อาหารแต่ละจานถ้าเราทำอย่างส้มตำเราอาจจะใส่แค่
อืม
ชูรสเราก็ไม่ต้องยุ่งน้ำปลาเราก็ไม่ต้องยุ่งเลยนะพี่
2 ช้อนก็ ดูความชอบถ้าเราชอบความนัวความเข้มข้นก็อาจจะใส่
ใช่เราใส่แต่ปลาร้า
ใช่
เพิ่มได้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปเติมน้ำปลานะคะ
คือขวดเดียวจบเลยอ่ะ
เพราะว่ามันจะมีรสชาติที่พอดีแล้ว
อืม
ก็
เขาเรียกว่าได้มันนัวแล้ว
เติมความเปรี้ยว
อืม
อร่อย
ความหวานไปตามชอบ
แล้วมีใส่เมนูอะไรได้บ้างคะ อย่างเช่น ไข่เจียว
อะไร ไข่เจียว
อืม
อืมไข่เจียวใส่ปลาร้านะ
แล้วก็ล่าสุดก็คือเชฟอาหารญี่ปุ่นนะคะ
อ่า
อร่อย
นำยูมีปลาร้าของเราไปทำเป็นข้าวอบสมุนไพรกับน้ำปลาร้าก็คือเขาใส่น้ำปลาร้าลงไปในหม้อหุงข้าว
อืม
โอ้โห
อืมอ๋อ
ใส่สมุนไพรพวกตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ลงไปแล้วเสร็จแล้ว
ว้าว
อืม
ก็ทำเหมือนเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะแล้วก็รับประทานกับปลากรอบกับน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อ
อร่อยืมากอันนี้ก็คือเชฟนะคะจริงๆแล้ว
ม
คล้ายๆข้าว
ใช่เหมือน
อ่าใช่
อืม
ข้าวผัด
คล้ายๆข้าวคลุกกะปิแต่อันนี้ก็จะเป็นข้าวคลุกน้ำปลาร้า นะคะแล้วก็
ค่ะจะ
อืม
ที่สำคัญเวลาช่วงที่ระหว่างคนขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นน้ำปลาร้าทั่วไปเขาอาจจะแบบมีกลิ่นเหม็นถูกไหมคะแต่อันนี้ก็คือจะได้กลิ่นหอม นะคะก็ลองไปทำดู
อืม
แล้วก็เชื่อได้ว่าหลายท่านก็น่าจะ ทำอาหารเป็นแล้วก็น่าจะแบบ มีบ้านใครไม่ทานน้ำปลาร้าไหมคะ โอ้ ไม่มีเลยอะทานกันทุกคนเลยนะคะจริงๆเขาก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าไม่ทานน้ำปลาร้านะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราทานไม่ได้เราทานแล้วรู้สึกว่าเรา ปวดท้องอะ
อืม
ปวดท้องแล้วก็กลิ่นอะรับกลิ่นไม่ได้ค่ะ แต่พอมาเจอตัวนี้คือเราพยายามดมหลายรอบแล้วมันไม่เหมือนปลาร้าแล้วเราก็เลยลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองที่จะเริ่มทำก็จะเป็นเมนูยำขนมจีนพอทำแล้วเฮ้ยอร่อยอะแค่ทำไมทำอร่อยจังเลยอะไรเงี้ยปกติ คือไม่กล้าทำเพราะว่าเราทำกับข้าวไม่เป็นนะคะแต่ตอนนี้ก็ทำแบบ ทำหลายอย่างเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่ามันติดใจแล้วก็โหยหาในรสชาติจริงๆเนี่ยค่ะ ก็ทุกท่านสามารถลุกขึ้นมาแล้วก็มาถ่ายภาพแล้วก็มาไลฟ์สดนะคะได้นะคะ เพราะวันนี้ทางบริษัทเนี่ยจัดเตรียม เรื่องไว้ให้ทุกท่านแล้วก็คือ
อืม
สามารถนำภาพไปใช้นะคะ เราทำธุรกิจออนไลน์ง่ายๆ